ารคุมอาหารแบบ IF เป็นรูปแบบเดียวเท่านั้นที่จะสามารถทำให้เรามีหุ่นดีได้ จริงหรือ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมมาทำคลิปตอบให้ เพราะผมมีความรู้สึกหลายคนถามผมมาแง่นี้เยอะพอสมควรเลยนะครับ เพราะผมเข้าใจครับว่าหลายคนที่เขามาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการปั้นหุ่นหรือแม้กระทั่งการคุมอาหารที่จะช่วยให้เรามีหุ่นดีได้ดีอย่างเงี้ยครับก็คือการทำ IF แต่ผมก็อยากจะบอกทุกคนตรงนี้นะครับว่าผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่พิสูจน์มาแล้วว่า IF ไม่ใช่วิธีการเดียวที่จะสามารถทำให้เรามีหุ่นดีได้นะ เพราะผมปั้นหุ่นได้โดยที่ผมไม่ได้คุมอาหารแบบ IF เลยนะครับ ที่สำคัญผมเคยทำ IF มาแล้ว แล้วผมไม่รอด ผมกลับเห็นผลลัพธ์ที่ไม่ดีเลยด้วยซ้ำ <laughs> แล้วผมก็รู้สาเหตุด้วย เพราะอย่างที่บอกครับว่า IF เนี่ยมันไม่ match ไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ผมแค่นั้นเองครับ ผมมีความรู้สึกอ่ะผมก็ทำแบบสูตรมาตรฐานนะคือ 16/8 หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ 8 ชั่วโมงที่ผมกินได้ผม happy ดี แต่อีก 16 ชั่วโมงที่ผมกินไม่ได้ผมทุกข์ระทมขมขื่นมาก <laughs> มันก็เลยทำให้ผมแบบว่าตอบสนองอะไรออกมาที่มันอาจจะแบบมีส่วนย้วยส่วนห้อยเป็นห่วงยางอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมลองอยู่ประมาณ 2-3 รอบซึ่งเป็นเหมือนกันทุกรอบ แต่พอผมมาปรับการกินใหม่ด้วยการที่ผมก็มากินถี่ๆแบบที่ผมกินอยู่ทุกวันนี้ก็คือผมจะกินอยู่ประมาณ 4-5 มื้อต่อวันอย่างเงี้ยครับโดยแต่ละมื้อผมก็จะห่างกันประมาณ 3-4 ชั่วโมงเป็นต้น แล้วมันก็ทำให้ผมคุมในเรื่องของสัดส่วนและปริมาณอาหารได้ง่าย ไม่ขาดตกบกพร่องในเรื่องของมื้อสำคัญนั่นก็คือ มื้อเช้าบ้างละมื้อก่อนและหลังออกกำลังกายบ้างละผมไม่ขาดตกบกพร่องเลย แต่ IF มันก็ยังดีมากๆสำหรับใครหลายๆ คนเช่นเดียวกัน แต่ที่ผมอยากจะบอกทุกคนตรงนี้ก็คือลองไปศึกษาหาความรู้เชิงลึกดูก็ได้ว่าการทำ IF ไม่ใช่รูปแบบเดียวนะครับ รูปแบบอื่นก็ยังมีอย่างน้อยก็รูปแบบของผมนี่แหละ และที่สำคัญก็คือ IF มันก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคน หนึ่งในนั้นก็คือผมนี่แหละ เราก็ต้องลองทำดูก่อนว่าเฮ้ย IF เนี่ยมันทำแล้วมันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ชีวิตเราไหม ถ้าไม่ผมก็แนะนำให้เปลี่ยนโอเคไหมครับ เพราะสุดท้ายแล้วแก่นของการคุมอาหารที่ดีจริง ๆ ก็คือให้เรากินให้ครบทั้ง 5 หมู่ในสัดส่วนและปริมาณตามที่ร่างกายเราต้องการ ควรจะมีมื้อสำคัญด้วยสำหรับใน way ของการปั้นหุ่นนั่นก็คือมื้อก่อนออกกำลังและมื้อหลังออกกำลังแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรามีความรู้สึกว่าการคุมอาหารรูปแบบไหนที่มัน match กับไลฟ์สไตล์เราเราเลือกแบบนั้น และผลลัพธ์ที่ดีมันจะออกมาเอง ถ้าผลลัพธ์ที่ดีออกมานั่นแหละคือวิธีที่ใช่สำหรับเรา ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูได้เลยนะครับ